อยากเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองต้องทำแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง คุณสามารถทำได้เลยในทันที อย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณจะต้องไปพบปะผู้คนหรือจะต้องออกหน้ากล้อง คุณจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม คุณจะต้องมีภาพลักษณ์ที่ดี เพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจมากยิ่งขึ้น ผมคุณพร้อมที่จะออกหน้ากล้องแล้วหรือยัง หน้าคุณพร้อมที่จะออกหน้ากล้องแล้วหรือยัง และคุณอาจจะเติมปากนิดนึง เพื่อที่จะทำให้คุณดูมั่นใจมากยิ่งขึ้น หรือทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสวยในแบบของคุณ และคุณพร้อมและมั่นใจที่จะไปเจอผู้คน คุณสามารถทำได้ในทันที และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณต้องรักตัวเอง และถ้าคุณยังรู้สึกว่ากลัวอยู่ ครูอาร์ตจะแนะนำให้คุณท้าทายกับตัวเองว่าถ้าคุณจะต้องทำมันจริงๆ คุณจะต้องทำมันให้ได้ ให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นอะไรที่มันง่ายมาก การออกกล้องหรอ ฉันทำได้ไม่เป็นไร ฉันพร้อม และฉันจะทำมันได้ และฉันจะทำมันออกมาให้ดีมากยิ่งขึ้น นี่คือการท้าทายและทำให้คุณคิดกับตัวเองในเชิงบวก มันจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้กลัวความไม่มั่นใจนั้นอีกแล้ว หรือคุณจะเพิ่มความมั่นใจของคุณในการออกมาให้ความรู้หรือทำในสิ่งที่คุณถนัด มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจได้ง่ายขึ้น ถ้ามันดีให้คุณมั่นใจและลงมือทำเลยค่ะ มันยากเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ คือครั้งแรก ถ้าครั้งแรกคุณกล้าแล้ว ครั้งที่สองความกล้าของคุณจะเพิ่มขึ้น ครั้งที่สามมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนคุณรู้สึกว่าในสิ่งที่คุณทำมันเป็นปกติ และเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วคุณมีพลัง และคุณมีความสุข และคุณรู้สึกชอบ ครูอาร์ตขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ